แม่หมอทันมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงฟรีให้กับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในเรื่องของระหว่างวันที่ 16-30 กันยายน 2563 ค่ะ เรื่องของการเงินงานความรักและภาพรวมนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะในช่วงนี้ค่ะ คุณยังมีเกณฑ์ที่จะหมุน หรือว่าสามารถที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องของการเงินไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ คุณจะสามารถมีความทักษะและก็มีความสามารถในการที่จะบริหารเงินของคุณได้เป็นอย่างดีค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีภาวะของความเครียด ความวิตกกังวลหรือนอนไม่หลับนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะแก้ไขในเรื่องของการงานของคุณได้นะคะ ก็ขอให้ ปรึกษาหรือคุยกับคนในครอบครัวนะคะ เพื่อให้เป็นกำลังใจเพื่อให้เข้าใจในงานที่คุณทำนะคะ ว่าคุณกำลังวิตกกังวลหรือสิ่งใด ๆ ก็ตามนะคะ ครอบครัวของคุณ ความรักในครอบครัวค่ะ จะทำให้คุณสามารถมีกำลังใจและทำงานต่อไปได้อย่างมีความสุขและมีความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะนอนไม่หลับหรือมีความกังวลใจในเรื่องของครอบครัวเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะมีความต่อเนื่องมาจากเรื่องของการงานนะคะทำให้คุณมีความวิตกกังวลเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะ หาเวลาบริหารเสน่ห์บริหารความสุขทำความสุขในครอบครัวนะคะ มีกิจกรรมที่ทำร่วมกันค่ะ เพื่อสร้างความสุขให้กับครอบครัวแล้วความสุขนั้นจะสร้างกำลังใจที่ดีของคุณนะคะ ให้กลับมาทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างรอบคอบนะคะ ในภาพรวมมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ จริงๆแล้วถ้าคุณสามารถที่จะปรึกษาหรือว่าสามารถที่จะหาทางออกได้ดีนะคะ คุณจะแก้ไขได้ด้วยความขยันหมั่นเพียรของคุณค่ะ สิ่งต่างๆที่คุณปิดบังไว้ที่คุณหลบซ่อนไว้ตัวนั้นนะคะ จะสามารถแก้ไขไปได้ดีค่ะ เพราะฉะนั้นพยายามคิดถึงเป้าหมายคิดถึงสิ่งต่างๆ ที่เป็นผลประโยชน์ที่ดีหรือเป็นการสร้างความสุขและก็ความสำเร็จนะคะ เป้าหมายของคุณจะต้องชัดเจนค่ะ คุณถึงจะผ่านทุกๆปัญหาไปได้ดีนะคะ ทันเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ขอให้คิดบวกทำบวกนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างค่ะมี ทางแก้ไขได้แน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับใครที่ ได้ดูคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทันด้วยนะคะ หรือถ้าใครที่สนใจ ที่จะดูดวงส่วนตัว เปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคล หรือทำพิธีบวงสรวงตั้งศาลใดๆนะคะ สามารถติดต่อได้ตามข้อมูลด้านล่างค่ะ หรือถ้าใครที่สนใจที่จะดูแลเรื่องสุขภาพ เนื้องอกมะเร็งซีสต์ต่อมลูกหมาก หรือโรคอื่นๆนะคะ สามารถปรึกษาได้ค่ะ เรามีสารอาหารมีอาหารเสริม ที่ดูดซึมเข้าสู่ระดับเซลล์นะคะ ซึ่งเป็นสารอาหารที่สกัดจากหญ้าลายค่ะ ที่จะดูดซึมในระดับเซลล์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสามารถติดต่อเพื่อที่จะสอบถามผู้เชี่ยวชาญได้ค่ะ พบกันที่ความสุขและความสำเร็จกับอาจารย์ทันมโนธรรม นักพัฒนาจิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความสุขอย่างยั่งยืน และนักโหราศาสตร์มืออาชีพ สวัสดีค่ะ